อีกหนึ่งคลิปเป็นข่าวคุณผู้ชมคะมาจากจังหวัดหนองคายค่ะเป็นรถพ่วงบรรทุกหินกำลังจะไปส่งที่บึงกาฬแต่ว่าคนขับง่วงนอนหลับในบรรทุกหินมาแท้ๆอย่างหนักเลยนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไฟสว่างจ้านี่มาแล้วนะคะรถพ่วงหมุนมาแล้วค่ะ
อืม
จะชนบ้านคนแล้วคนขับเขาบอกว่าไม่อยากชนบ้านคนก็เลยหักพวงมาลัยหลบ
โอ
ไปชนปั๊มน้ำมันหลอดแทน
้ โอ้โหแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะเนี่ย
นี่คือหมาที่อยู่ในกรงในบ้านที่เขาโดนชนข้างหน้าเนี่ยนะคะ
ครับครับ
คือหมาได้ยินแล้วอ่ะแล้วเสียงมันสั่นสะเทือนมาเนี่ย
อือหือ
วิ่งกันออกมาดูหมามุง
นี่นะฮะ
โอ้ตกใจตกใจ
ไม่มีหมาตัวไหนบาดเจ็บใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้พุ่งมาทางนี้
อ่า อืมอืม
ถ้าตัดสินใจ ให้พวงมาลัยรถมันตรงมาเนี่ยหมาคอกนี้อาจจะไม่อยู่แล้วนะคะแต่ตัดสินใจ
ครับ อือหือ
หักพวงมาลัยแล้วไปชนปั๊มน้ำมันหลอดแทน
นี่นะฮะทำงานหนักแล้วหลับในไม่พักไม่ผ่อนนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้นี่ ดูกล้องหนึ่งที่พังยับเลยนะคะมุมขวาบน
ฮะ
5:20 น.นะคะที่เกิดเหตุขึ้นบนถนน หนองสองห้องท่าบ่อใกล้ๆกับสี่แยกบ้านโนนในตำบลพระธาตุบางพวนอำเภอเมืองของหนองคายค่ะบ้านที่ได้รับความเสียหายไปอยู่ดีนะคะเพราะว่าเขามีทั้งรถทั้งมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าบ้านเป็นบ้านของคุณยายนวลอุณารัตน์อายุ 79 ปีมีมอเตอร์ไซค์3คันกับกระบะอีกหนึ่งที่จอดอยู่ข้างหน้าพังเสียหายหมดเลยนะคะแต่ว่ายังดีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนช่วงเช้าเนี่ยไม่มีคนอยู่หน้าบ้านไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ปั๊มน้ำมันหลอดเสียหายเพราะว่าโดนชนเข้าไปเต็มๆน้ำมันดีเซลไหลนองเต็มพื้นเลย
ไม่ระเบิดไม่อะไรใช่ไหม
ดีไฟไม่ลุกขึ้นมานะคะคนขับรถพ่วงคันนี้อายุ
อืม อืม
27 ปีนายโยธินกุมทศเขาบอกว่าขับมาตั้งแต่ 5 ทุ่มแล้วจากเอราวัณจังหวัดเลยจะไปอำเภอเมืองบึงกาฬจอดพักระหว่างทางเป็นช่วงๆแต่พอถึงจุดเกิดเหตุหลับในตอนรู้สึกตัวเนี่ยพยายามเหยียบเบรกแล้วนะคะแต่ว่ามันเบรกไม่อยู่จริงๆก็ชนศาลาที่พักริมทางก่อนแล้วเห็นว่าข้างหน้าเป็นบ้านคน
อ่า ครับ
ไม่รู้ใครอยู่ในบ้านก็เลยตัดสินใจหักหลบไปชนปั๊มแทนค่ะ
ฮะ
วูบบ่หรือจั่งใด
หลับครับ
หลับเลยบ่ <laughs> บ่ได้พักก่อนบ่ ไปน่ะต้องบ่พักก่อน
ก็พักอยู่ครับ พักหน่อย เวลาพักหน่อย
อ๋อพักหน่อย ออกมาจาก5 ทุ่มก็บ่ได้พักเลยยาวเลย
ครับ ก็พักมาเรื่อยอยู่ครับ
เอาพักมาเป็นระยะ
หม้องละชั่วโมงสองชั่วโมง
อืม
ไม่พอเนาะจอดพักชั่วโมง2ชั่วโมงคนมันง่วงอ่ะ
ฮะ นี่อะไรก็เอาไม่อยู่แล้วนะฮะ
นี่
โอ้โห
สภาพยับหมด
ดีไม่มีผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างที่บอกฮะขับรถขับเรืออะไรพวกนี้นะฮะต้องพักเป็นระยะนะครับต้องรู้ตัวเองรู้กำลังตัวเองนะไปฝืนไปเงี้ยแล้วต้องไปจ่ายค่าเสียหายเนี่ยไม่พอทำงานอีก5
ค่ะ
ปีก็ไม่พอจ่ายครับ
มอเตอร์ไซค์3กระบะ1 ปั๊มน้ำมันอีก
โอ้โห